สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีเลย สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี <coughs> พูดไปนิดหน่อยก็โดนตัด สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี พูดไปนิดเดียวก็โดนตัด <coughs> สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี พูดไปนิดเดียวก็โดนตัดแล้วสัญญาณ สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีเลย สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี พูดไปนิดเดียวโดนตัดแล้ว <coughs> สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี เอาแค่นี้ก่อน สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี พูดไปนิดเดียวโดนตัด